สำบายดีพี่น้อง
ลุกขึ้นแล้วบัดนี้ ลุกขึ้นแล้วกัน หาอยู่หากินนั่นตัวบัดนี้
มีไขควงบ่พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เป็นบ้านตัดสายไฟไอ้บ่ถือเลขไอ้เฮ็ดไปทุกที่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขั้วยี่สิบอะไรแม่โดม
ทางพี่ละ
ขั้วอยู่ทางไหนสวัสดีลูกสวัสดีครับ
จ้า
เสียใจด้วยนะครับโอ้เวนหนาตั้งนาน
มาหอดวังบ่ายสองบ่ายสาม
คือนอนหมอลำบ่
จ้าคิดฮอดตั่วลูก
เสียใจด้วยนะครับแม่
จ้าจ้า <laughs> ได้ตัวใด
แม่สวัสดีครับ
แม่หมานบ่
มากี่เข่าเด้อพี่ บรรยากาศหลังเวที หลังจากห่างหายไปโดน ไปนะ
โดน10มื้อ
ว่าจะ โดนเติบ ต้องได้ใส่รถเขาปั๊ม เป็นดินทรายนะ ไถกลม รถคือคันไงบอกมองคนนั่งที่ต้องเป็นทรงหน่อยๆ เป็นทรงอเจาะมันขาเราเงา เป็นไงขับรถแต่เราคือเป็นนางอเจาะแต่เรา
ขาลายาว
สวัสดีครับ ทั้งว่า โอ้ยขายหายไปเป็น10 มื้อสิ จะไปลงเทียมไหม
ใหญ่
ยังว่าคิดฮอดพี่น้องอยู่
เฮ้ย พอคำ
คิดฮอดพี่น้องอยู่ แต่ว่าจำเป็น ทะเบียนบ้านทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้าน อยู่ใน
นำแม่ใหญ่
ถ้าเรียนต้องถามแม่ใหญ่ลูก
นำแม่ใหญ่อยู่นำแม่ใหญ่ล่ะ
ต้องถามแม่ใหญ่ แล้วทำไมก็เอา ครบ
รวมเลยพ่อเป็นหมุนแบบคล้ายๆแบบมันตูดไปแล้วบ่แต่ว่าบ่ติด
เออ
เพิ่นก็อ๋อรถบัสไปจอดข้างหลังอยู่แต่ว่าผมบ่กล้า ผมแม่นครับ บ่กล้า
เอาเพิ่นคือบ่อ้อมจุดติบ่อ้อมจุด
มันจะลงบ่ได้เลยครับต้องทางหุ่นมันก็สั้นสั้นแท้ถ้าลงก็มีโอกาสกอง รถจอดเต็มถนนลงก็เลยไปถึงไปจอดเพิ่นดีกว่า
งานเรียนจั่งได้แจ้งบ่นี่
ข้อการคนถามเจ้าภาพ มื้อเช้านี้ว่าตี 5แต่ว่าทีมงานมากลางเครื่องแล้วว่าเพิ่นว่าตี 5
ก็ยังบ่แน่นอน ถ้าตี 5ก็แจ้งจ้ะ
ก็ เสียงอีสานส่วนว่าเสียงอีสานเนี่ยก็ตี 5
เรื่อยๆ ถ้าไงล่ะครับที่มันเป็นทรงน้อยๆ
ขายยัง
เออ เขาเรียกที่มา
เว้าแหน่
บ่เห็นหลายมื้อ
เว้ากับพี่น้องแหน่เถาะ
นะบ่เห็นหลายมื้อไปพาพี่น้องไปยามพ่อแหลมก่อนไปเบิ่งครัวหาแนวกินนำกัน ปีนใหม่ๆ ทีมงานได้จัดบุ ยังไม่ได้ถามเลย
มาพี่น้องมาเบิ่ง มือหลังครัวที่ใส่บูหลังครัวก็ได้ ทางนี้ก็เปิดเบอร์บ้าบาเบอร์ทั้งพี่ก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เอาจังซี่ให้ผัวกับเมียเขาตัดแต่กันโลดกับเพื่อนใหม่
มาบอกเอาสักมันไว้สี่เอาสี่เอาสันอยู่นี่มาบอกกลางเลย จงไว้ยังนี่คือหมอยนี่พะนะ
ไม่ไปล่ะ
จักเลยนะ
อันนี้แม่นี่แม่ ไอเบียร์ไว้ซื้อไว้พะนะ
เออซื้อไว้ยังบนหมอย
ไม่ตาใส่ดีเว้ย
เออไก่สีแล้วก็ใส่นี่แหละแล้วไม่ใส่ลูกค้าอยู่นั่นน่ะ
เออบอกแห้งหาไม่ยอมคบจริงโง่เนี่ยลูกค้าจะมาว่าตัดหัวน้อง
ให้ยืมจะข้าวก็ได้ไป
เอาขันยิ้มไม่ได้เอาอันท่องๆไปใส่ประจำเนี่ย
แล้ว
อันนี้เขาไม่ไปตะโกนเขาไปตัดแตงได้นี่ ตัวนี้ แมนตัดแตงหันเป็นรูปเป็นทรงได้นั่น ได้อะไรกิน
พ่อสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีคุณแม่สวัสดีค่ะ
แล้วส่วน
เอามีปู
แล้วตัว
แม่นุ้ยสวัสดีค่ะ
แล้วตัวบัวดี
แมงมันตอมพ้นไหมพ่อ
แมงวันตอมหยะหยะ
เป็นตาแซ่บไหมหาแนวมาปลูกอะไรบ้างนี่
เอาไหมเอาไหม
พ่อแหลมได้กิน
หมอว่าใส่กี่
อ้อมปู
เอามาแมวถ้วยมาใหญ่นะแม่เอา หาฟ้าหมอมาปิดให้เนี่ยเออนี่
มันบ่ล่ะพ่อ
มันบอกครับ
มันอยู่
ยังว่าให้เด็กหน่อยเขาไปก้นให้วะนี่
ซื้อบ่ FC เอามาฝากพ่อ
ซื้อด้วยนี่
แม่นี่ยังนี่
ตำหัน ที่แรกก็ย่างพี่แล้วเขาเลยไม่ปูบ่นอนหัน
ยังขาดจาวา
แสนบาท
ตำนักกะสี
แขนบาทค่ะพ่อ
ค่าที่เก็บ
ก็ลองต้นเหนียว
ค่าสิเก็บ
เอ้ย
ค่าที่เก็บ
นั่งรถยังมา
พอลุงมาส่ง
รอบแรกสำเร็จ
ขายกับเขาละ
เขาว่าอัน อ้อมมาเด้อพอว่าซั่นเขาเลยอ้อม
พี่พอดีก็เลยว่าเจ้าจะเฝ้าเมียได้สนุกถ้าไปส่งไข่เนี่ยสนุก ก็เลยให้เรามาส่ง
ฟังเอาแม่
สำบายทั้งผู้อยู่สำบายทั้งผู้ไป
หลอดสังกะสีจะได้มันบาดขนาดนี้พ่อเอ้ย
รับไปซื้อๆรับแบบ ว่าได้กลับได้เก็บเลยเด้
อันข้างเครื่องขวดเปิดบ่
บ่ บ่มี แต่หมอก็งึดว่าเป็นอีหยัง
เอาตัวไร
ฮะ
บ่อ้อม
เอาอ้อมหลังว่าเสียอันทับพี่ บ่จริงสีกับบ่เหลืองบ่ลาบ่เตอบ่นั่นเด้เดี๋ยวนี้
บ่ได้จ่มว่าเจ็บจักเที่ย
ไอ้ยุทธเราบ่ค้าง
ถ้าแม่นเราไปเลยก็สิเสียใจอยู่
ก็ของพ่อนี่แหละ เลขบ่ถือไปตัวนี้แหละ
แต่ว่าเราไปบ่เป็นตาให้เฮาคึดฮอดดอก เราเฮ็ดแบบ ให้เฮาเห็นสภาพเราแล้ว จนว่าบอกให้เราไปเห็นไหม
ก็ได้
กินเหรอ ไปตำ
เราเมื่อยแบบว่าละสังขารซะพอจะ อย่าทรมานเจ้าของเถาะ มาเห็นมันเสียตัว
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เอาบักหอยบ่